สัปดาห์นี้มาคุยกันถึงเรื่องราวของรถยอดนิยม Toyota Hilux Revo จี อาร์ Sport Double Cab ขับเคลื่อนสองล้อคันนี้ครับ
รถแบบนี้ก็จะทำห้องโดยสารกว้างๆแล้วก็จะมีส่วนสูงมากกว่ารถเก๋งหน่อยเพราะนั้นก็นั่งสบายๆทัศนวิสัยมองได้รอบตัวหรือว่าเป็นรถที่ขับได้ดีทั้งในเมืองแล้วก็ออกจากถนนดำไปทางลูกรังพละกำลังก็เหลือเฟือครับ
ถ้าถามผมว่าเวลาจะซื้อจะเลือกตัวไหนเนี่ยผมบอกได้เลยครับว่าถ้าคุณไม่ถึงขนาดบุกป่าฝ่าหิมะขึ้นดอยลงทะเลใช้งานในชีวิตประจำวันทั่วไปไปทางลูกรังบ้างขึ้นเขาบ้างขับเคลื่อนสองล้อตัวนี้เหลือๆ
นี่คือรถยนต์ Toyota Hilux Revo จี อาร์ Sport Double Cab ขับเคลื่อนสองล้อเกียร์อัตโนมัติเป็นรถยนต์ Toyota Hilux Revo ที่ปรับแต่งมาให้สมกับคำว่า จี อาร์ Sport ใช้เครื่องยนต์ในรหัส หนึ่ง จี ดี เอฟ ที วี High เป็นเครื่องยนต์ดีเซล สี่ สูบแถวเรียง เพลาลิ้นคู่เหนือฝาสูบ สี่ วาล์วต่อสูบ ให้กำลังสูงสุดนั่นค่อนข้างสูงครับ สองร้อยสี่ แรงม้าเมื่อเครื่องยนต์ทำงาน สามพันสี่ร้อย รอบต่อนาทีแล้วก็มีแรงบิด ห้าร้อย นิวตันเมตร เมื่อเครื่องยนต์ทำงานตั้งแต่ หนึ่งพันหกร้อย ไปจนถึง สองพันแปดร้อย รอบต่อนาที ผมก็ ขึ้นมาขับอย่างเนี้ยสบายๆครับ อย่างที่บอกครับ เดี๋ยวนี้รถปิกอัพโดยเฉพาะยิ่งปิกอัพสิงในเมืองต้องเรียกอย่างนี้ คือพวกปิกอัพสี่ประตูก็ดี หรือว่าปิกอัพที่ดัดแปลงเพื่อพุ่งเป้ามาที่คนใช้บนถนนดำเป็นหลักรถแบบนี้ก็จะทำห้องโดยสารกว้างๆ แล้วก็จะมีส่วนสูงมากกว่ารถเก๋งหน่อย เพราะนั้นก็นั่งสบายๆ ทัศนวิสัยมองได้รอบตัว หรือว่าเป็นรถที่ ขับได้ดีทั้งในเมือง แล้วก็ออกจากถนนดำไปทางลูกรังพละกำลังก็เหลือเฟือครับ แม้ว่าจะเป็นเพียงแค่ขับเคลื่อนสองล้อหลังก็ตาม ขับแบบนี้แล้วสบายๆครับ การจราจรติดขัดแบบนี้ก็ไหลตามกันไปไม่ได้เดือดร้อนอะไรนะครับเพราะว่าแรงบิดของเครื่องยนต์แล้วก็อัตราทดของเกียร์ทำได้ดี ไม่มีอาการกระชากฟืดฟาดฟืดฟาดเวลาเปลี่ยนจังหวะอัตราทดของเกียร์ ทุกอย่างต่อเนื่องกัน เพราะว่าดูจากอัตราทดของเกียร์ลูกนี้เนี่ย ค่อนข้างจะต่อเชื่อมกันดี อัตราทดไม่ห่างกันมาก ยกเว้นเกียร์หนึ่งแน่นอนล่ะ รถปิกอัพทั่วไปเกียร์หนึ่งเนี่ยอัตราทดจะสูงหน่อย พอลงมาเกียร์สองเกียร์สามเกียร์สี่ก็จะค่อนข้างไล่ไล่ไล่ชิดกันลงมา เป็นรถที่ขับได้สนุกคันหนึ่ง ผมเองอาจจะใช้ชีวิตคุ้นเคยกับรถแบบปิกอัพดีเซลมา จะเรียกว่าตลอดชีวิตก็ได้ แต่มาเจอปิกอัพดีเซลสมัยใหม่อย่าง Toyota Hilux Revo จี อาร์ Sport Double Cab คันนี้ ต้องบอกว่า มีการพัฒนาขึ้นมากทีเดียวครับ
Toyota Hilux Revo จี อาร์ Sport Double Cab ออกแบบมาดูดุดันสวยงามกลมกลืนนะครับ ด้านหน้ากระจังหน้าสีดำ กันชนหน้าสีเดียวกับตัวรถแบชหรือว่าสัญลักษณ์ Toyota ใหญ่ๆ ออกแนวโครเมียม ให้ความแวววาว ดูเส้นสายทำมาดีลงตัวทีเดียวครับ แปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท Pick Up Double Cab สี่ ประตูแบบนี้เนี่ยถือว่าตลาดกว้างใหญ่ การแข่งขันดุเดือดรุนแรง จริงๆ Revo จี อาร์ Sport เนี่ยเขาทำออกมามีทั้งขับเคลื่อนสองล้อแล้วก็สี่ล้อ ตัวนี้ขับเคลื่อนสองล้อ ถ้าถามผมว่าเวลาจะซื้อจะเลือกตัวไหนเนี่ยผมบอกได้เลยครับว่าถ้าคุณไม่ถึงขนาดบุกป่าฝ่าหิมะขึ้นดอยลงทะเล ใช้งานในชีวิตประจำวันทั่วไปไปทางลูกรังบ้างขึ้นเขาบ้าง ไปทางคดโค้งไปทางเที่ยวบ้าง ขับเคลื่อนสองล้อตัวนี้เหลือๆสองร้อยสี่แรงม้า กับแรงบิดระดับ ห้าร้อย นิวตันเมตรเนี่ยแล้วก็เกียร์ลูกนี้เนี่ยถือว่าทำกันได้ลงตัวทีเดียว ขับสบายสบายง่ายๆ ถือว่าพัฒนากันมาจนแทบจะหาจุดอ่อนไม่ได้ละขับก็สนุกอัตราเร่งดีไหลลื่น ศูนย์บริการอะไหล่หาง่ายทั่วไปว่างั้นดีกว่าเพราะฉะนั้นใครที่มองหารถปิกอัพขับสบายหรือว่าบางอารมณ์อยากจะสนุกสนานกับมันบ้างเป็นปิกอัพแบบ double cab สี่ประตูเผื่อว่ามีครอบครัวไปด้วย หรือเผื่อบรรทุกสัมภาระที่ไม่อยากเอาไปไว้ที่ท้ายกระบะ ลองดูครับ Toyota Hilux Revo จี อาร์ Sport ตัวที่แต่งออกมาออกแนวสปอร์ตแบบนี้ เพราะว่าใช้รหัส จี อาร์ ขึ้นมาเนี่ยนะครับพัฒนาขึ้นมาโดยคนไทยแบบนี้เนี่ยแล้วลองขับดูถามตัวคุณเองเลยครับว่ามันใช่หรือไม่ใช่มันลงตัวกับคุณหรือไม่ครับ